โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับ Kwanjai Roblox
ขวัญใจ Roblox
แต่วันนี้เราจะมาเล่น freefire กันนะจ๊ะ หลังจากเมื่อวานเราลงคลิป Squid กาลาเลมไปแล้วนะ เกมปลาหมึกนะจ๊ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม freefire โหมดจัดอันดับสุ่มแผนที่ลุย2คนพ่อลูก อู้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 ไป เริ่มเกม พูดตั้งนานไม่ยอมเริ่มเกมไปก่อนวะ ฮะใจ โอ้โห
ป้าไม่ยอมเริ่มอ่ะ งั้นวันนี้มาแข่งกันไหมว่าใครจะยิงได้เยอะกว่า
ไม่เอาหมาไม่ชอบเป็นฝ่าย support ไม่เอา
แข่งเถอะแข่ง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 
ไม่เอา
โอเคเอาป้าแข่งนะครับ
เอาที่หนึ่ง ยิ่งเดี๋ยวไว้แข่งกันตายก็ไม่ได้ที่หนึ่งเอาอันดับดีทั้งคู่ดีกว่า
ก็ใช่ไงก็ต้องให้อันดับที่ดีที่สุดแล้วก็ต้องยิงได้เยอะที่สุดด้วย
เรามาทำ challenge ให้ได้ที่หนึ่งสองคนพ่อลูกสุดเฟี้ยวดีกว่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เดี๋ยวว่าแบบแข่งกันยิงก็ห้าวอ่ะพอห้าวเสร็จก็ไม่ได้นะระวังเงิบแล้วนะ บอกเลยว่าระวังเงิบ ทุ่งหญ้าแล้วกัน เราเป็นพวกแบบอินดี้เราทุ่งหญ้าคนหน้า
But I'll get us out of here, Kelly.
ลงไปตั้งแคมป์ก่อนช่วงนี้ camping อากาศกำลังดีนะเด็กๆทำไมทุกคนเยอะจัง
แต่เริ่มร้อนแล้ว ฮะทำไม
เฮ้ย ทำไม camping คนเยอะจังใจ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
เกมแรกก็เดิมไม่ตายเร็วไม่เอานะ
ก็ไม่เห็นเยอะนี่
ไม่เยอะอะไรอะเมื่อกี้ หรือมันกระโดดข้ามไปวะเนี่ย บ้าเอ้ยมันถึงด้วยป่ะน่ะอุ้ยใจ เร็วใจมันเข้ามาแล้ว ได้แล้ว
ป้าช่วยด้วย
เรียบร้อยเลยล่วงเลยใจหนีไป
โอ๊ย
ใจหนีไป
หนีไม่รอดแล้ว ห้าวอะเราอะ
ห้าวอะไรนี้ปาก็สั่งกระโดดดีแล้ว
พร้อมเลยพร้อมเลย
โอ้ย นี่เลยครับเป็นการเริ่มต้นของปีใหม่ในการเล่น freefire น่าจะชื่ออะไรอะใจมันบอกป่ะ
27
เฮ้ยโอ้ยถือว่าเลขสวย27ป่ะป๊าชอบ อะไรก็ได้ที่ลงด้วย 7อ่ะไม่ถือว่าเลขดี
จาก 28 นะ แต่นี่ถือว่ามีคนตายก่อนเราแล้วเนี่ย
ใช่
It was a nightmare to be stuck on the island.
ป๋าโดนลูกซองอ่ะสิเมื่อกี้ไม่งั้นเสร็จเรา
But also a good dream too, kinda.
แล้ว
You know, with her.
ไม่ใจตายง่ายจังอ่ะ
ป้าตายก่อนใจอีก
กระเป๋าหนึ่ง
ใจเจอตัวหนึ่งแล้วใจก็หนีมาได้ใจก็มาเจออีกตัวหนึ่งอีก
แล้วเก็บของพวกนี้ทำอะไรได้ก็ป๋าบอกว่ารีบวิ่งเข้ามาใจต้องรีบวิ่งมันแค่ใจช้า
ก็เมื่อกี้วิ่งเข้าบ้านนึงอ่ะ
ไม่เป็นไร
เป็น
แต้มลดปะเนี่ยหรือว่าเกมแรกๆไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ น่าจะ
โหใครมันแจกของเยอะแยะขนาดนี้ ปีใหม่เหรอ
เป็นยานอะ
ไม่เห็นได้ของดีอะไรเลยเอ้า
นั่นดิ
ดาบเดิมด้วย
อยากให้มันเหมือนสมัยก่อนอะที่แบบมีเพชรด้วยอะ
อืมใช่
มาใจโดดเองป้าโดดไม่ดี
อุตส่าห์โดดแบบไม่ห้าวและไม่ได้ลงควีกลงเพิร์ก ลง
อะไร แมปก่อนมันอีนี่ไม่ใช่เหรอ
อ้าวหมายถึงว่ากดแบบลงที่มันไม่ได้คนน่ากลัวแล้วอะไม่ลง
อันนี้มันคนละด่านนี่ใช่ไหม
ลงแบบที่น่าจะปลอดภัยแล้วแล้วเจ๊จะโดดไหนลงไฟฟ้ามาเวลเหรอ
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
ตรงไหนเนี่ย
ฟูชิโน เห็นไหมให้มีคนเลย
มีนะ
ไหน
มันจะคิดแล้วเมื่อกี้
ไหนล่ะดีใจดูในโดนไม่มีเลย โถโถ โถ โถ เห็นไหม
นี่ปกติไอ้โพซินกนี่มันจะได้เป็นขาวๆเนี่ยนี่คือมีหิมะอยู่เนี่ย
ใช่
ได้ปืนแล้ว
เห็นปะ พอใจลงไม่ตายเร็วเลย หลีกเลี่ยงผู้คน เฮ้ยทำไมของน้อยจัง ป๊าของไม่มีเลยอะ ทำไมโล่งจัง
ไอ้พวกนี้มันมีของออกมาให้เรื่อยๆเหรอไอ้ปืนระเบิดเนี่ย
ไม่รู้อะ
กล่องของขวัญน่ะ
ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยมีของมาให้เรื่อยๆเลยใจ
อ้าวหมดแล้วนี่ใช่ไหม
ใจนี่ป๊ามีอะไรไม่รู้เนี่ยประตูวาร์ปเนี่ยคืออะไรอ่ะ
อ๋อมันเอาไว้วาร์ปได้อะ
แล้วมันเลือกอะไรได้ใจมันมีของพิเศษมาเลือกตรงนี้เร็วไอ้ตรงเมื่อกี้ มาดูเลย ป๊าเหมือนได้พลังพิเศษอะไรป๊าไม่รู้เลยจะมาดูดิ
ไหนอะ ไหนไหน
เนี่ยไอ้ที่มันเป็นปุ่มๆตรงเนี้ยเนี่ยเป็นรูปหน้าคนโกรธๆแต่ยังดูในจอหมาเนี่ย
อ๋อเป็น skill ที่สอง เป็นไอตัวโกงอ่ะป๊าไอที่มันกลายเป็นไอกลมๆอ่ะไอกลมๆแดงๆอ่ะ
เออ ไม่แล้ว skill นี้มันก็มีเนี่ยตอนแรกจะเก็บไปแล้วเหรอ ที่ skill ประตูวาร์ปอะ
ใช่จะเก็บไปแล้ว
โอเค
เพราะถ้าเก็บอันนึงแล้วมันไม่สามารถเก็บได้อีก
ใช่ป๊าก็งง
ก็คือเวลาที่แบบป๊าเลือดน้อยใช่ไหมป๊าสามารถกด skill นี้อ่ะเพื่อดูดเลือดคนอ่ะ
อ๋อไอที่ชอบโดนบ่อยๆเหรอ
ใช่ใช่แล้วมันก็ไม่สามารถชนเราได้ยิงเราได้ด้วย
มีโดรนด้วยนะใจป๊ามีร้านส่วนตัวด้วยว่ะร้านส่วนตัวคือตอนใจตายป๊าก็เสกชุบได้เลยนี่
ใช่แต่มันมีเวลากำกับอยู่
ใจป๊ามีนี่ด้วย
ไหนอะ
ชิปอัปเกรดเอาว่าเอาวะ
ยังอะ ป๊า นี่เราคุยกันเหมือนไม่สนใจคนดูเลยเนาะ
ทำไมอะ
เราพูดกันแบบเหมือนแบบคนดูไม่ได้ดูเลยอยู่อะ
ก็เราเล่นแบบเลี้ยวคนดูก็ดูไปดิ
Real or Fake
ทุกคนดูเราด้วยนะเด็กๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนี่ยใจบอกอันเนี้ยยิงอันเนี้ยจะมีคนมาจริงใจมาแล้ว
ดูเราก่อนดูเราก่อน ดูเราดูเรา ป๊ามี
ไปดิ
ตัวเดียว
ไปเลยไปเลย ป้าลองกด skill นะหรือยังไม่ต้อง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งป๊าจะเห็นแล้วอยู่บ้านเขียวมันกำลังวิ่งออกมา
ไปไหน
เจ็บมากเจ็บมากใจลุยเลยนะ
ไปเลย
โอ้ บ้า
เขาเรียกว่านัดเดียวเข้าเขาเรียกนัดเดียวเข้า
โอ้ อุตส่าห์ยิงเอาของให้ใจเลยเขาใจยิงก่อน
นะครับยืนฟุตหัวแตกกันพ่อลูก
โอ้ ลาดอ่ะ
ไปไป
แบดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ปืนผิดปืน โอเค
เอิดได้คิว
เออน่ะเดี๋ยวเจเจก็ยิงเยอะๆป้าเป็นหน่วย support ใจ
หน่วย support เลยหน่วยลาด
หน่วย support
หน่วยลาด
เดี๋ยวก็ต้องมีพวกห้าวมาแถวนี้แหละ
ป้าไปโรงงานกันดีกว่า
ไปดิ โรงงานอยู่ไหนวะทางนี้ใช่
ตามมา
ก็ทางที่ปาวิ่งมาไง
เลื่อนดิ
ไหนอะ
แล้วนึงขอเก็บของก่อน เฮ้ยอย่าพึ่งดีใจเย็น มาเราก่อนลง
โอ้ยตัวบานเลย
โห ป้ากลับเลยกลับเลยกลับเลยกลับกลับ
มา มานี่แล้วอยู่นี่แล้ว ใจมาดักตั้งรับมันที่นี่ใจอยู่ไกลป้านะ แต่ป้าเราไม่เสริมได้อยู่
ป้าใจเห็นแล้วใจเห็นมาแล้ว
ป้าเราไม่เสริมป้าเราไม่เสริม ใจอยู่บ้านไหนเนี่ย
อยู่ในโรงเรียนอะ
ใจไหวเปล่า
น่าจะไหวอยู่
ใจมันสองตัวไม่ใช่หรอ
ใช่ ล้มหนึ่ง
ป้าสอยตัวที่ล้มไปแล้ว
เรียบร้อยหมดตี้
เนี่ยป้าให้ใจโชว์นะเห็นนะ บางที่ป้ายิงได้นะป้าปล่อยให้ใจยิงเห็นนะ ถึงบอกว่าเป็นสาย support
มันเหมือนบอทเลยอ่ะป๊า
แล้วไหนอีกศพนึงอะ ไหนอีกศพอะ
เหมือนบอทอะป๊า
เราจะไปโรงงานป่ะเนี่ย
ไป
ใจขึ้นตรงนี้ไม่ได้เหรอ
เลย ได้
เฮ้ยในโรงงานมีตัวใจ
ป๊าจะลงทำไมขึ้นก่อน
นี่ไงไปเข้าไป มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ เราลาดได้นะเนี่ยใจ
เจ็บ
ลาดละหนึ่งตัว <laughs> ใจปลาลาดละหนึ่ง
ป๊า ใจเปิดดูแล้ว แตก ว้าวได้
ไม่แล้วมีอีกเปล่า
น่าจะมีอีกมั้ง
ปลาลาดอยู่เฮ้ยมันอาจจะมีตัวอยู่นะเพิ่งยิงกันเองเมื่อกี้ เข้าวงเข้าวง
โหไม่มีกระสุนละ
ตาแรกที่เห็นพวกเรากากเราก็แค่อยาก
วอร์มก่อนวอร์มก่อน
ทำให้ ใช่ ตอนนี้เอาจริงเทพเลย สักพักหลังจากหมูตายเลย ไปเข้ามา
เอาเงิน
ฟ้าควรใช้ตอนไหนเนี่ยไอตัวเนี้ย
ก็คือพอป๊าสู้กับคนอื่นอยู่ใช่ไหม
ไอตู้นี้คือตู้อะไรอ่ะใจ
ตู้หาคน ไม่มีแล้วนะคนใกล้ๆเราไม่มีละ <coughs> ก็คือเวลาที่ป๊าสู้กับคนอยู่ใช่ไหมแล้วป๊าเหลือเลือดอะแบบ ประมาณแบบเหลือ100กว่าอะไรเงี้ยป๊าก็สามารถกดใช้ได้เพื่อดูดเลือดแล้วก็มันก็จะไม่สามารถยิงเราได้ เฮ้ยป๊ารถอะไรอะ เห็นปะ เฮ้ยลงก่อนรถอะไรอะ เฮ้ย
อะไร
เจ๋งอะรถอะไรอะ
ไปดิ
ป๊าหันได้ปะอุ้ยอุ้ยป๊ามีคน
เฮ้ยออก ใช่เลย ปรากฏเลยว่าตอนเนี้ยหรือยังไม่ต้องกด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอให้แบบอยู่ใกล้อะป๊าป๊า ตามมา
เฮ้ยมันมีหลังด้วย
ล้ม
ขอของหน่อย
ป๊าระวังใจว่ามีอีก
ใจมันมีตัวหลังด้วย มันมีอยู่ข้างหลังอะ แถวรถอะ
อือหือ ไม่มีลูกซอง
เฮ้ยใจมันเข้ามายิงอาปาแล้วโถใจ ชุบก่อน เดี๋ยวป้ากดโคโน่นะ
ขอบคุณนะ
ป๊าคนเลย ใจอ้อมไปยิงมัน
โอ้โหรีบร้อนเราอะเอาอยู่เปล่า
แตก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 โอเค
แตกเปล่า
แตกแตกแตก
ใช้ปลาไม่เหลือรอดแกไอ้นี่นี่
เอ้า Jingle bell, jingle bell, jingle bell rocks 10 คนป๊าป๊า
เกาะยังไม่เทพเลยว่ะ
Jingle bell Jingle bell Jingle bell the rocks อย่าพึ่ง
ป๋ามีโดรนหาคนด้วย นะ เอาว่า
รอให้แบบเหลือวงแบบไอ้นี่ก่อนแคบๆ ไปป้าเล่นสกีกัน เข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้าน แต่ว่าในบ้านนี้อาจจะต้องมีคนก็ได้ เฮ้ยป้าลองใช้โดรนก่อนก็ได้นะส่งไปทางนู้นอะ ส่องทางนู้นอะ
ไหน
ส่องทางนู้นอะเห็นปะ อะโดนมาก็ได้อะเดี๋ยวใจโดนเอง โอเค ใครดูนะ ไม่มีเลยอะ
ซื้อกุญแจแหละ เงินซื้อไปทำไมกุญแจคลังแสง ม้ามีเกาะสามเองเหรอ เกาะสองเองซื้อเกาะสามดีวะ ซื้อได้นี่ตังค์เหลือ
อยากซื้ออะไรซื้อเลยตอนเนี้ย
นี่เดี๋ยวชุบใจหน่อย เหลือ600พอนี่ใช่ป่ะ เฮ้ยใจไปดีกว่า เฮ้ย ใจ
สี่
เฮ้ย2-2ปะเนี่ย2-2-4ไง
236
เอาไงไปเข้าเลยป่ะ
เข้าเลย
ไปไหนก่อนเดี๋ยวก่อนโล่งเลย
ไปฝั่งนู้นก่อนก็ได้ วงอยู่ฝั่งนู้นอะ ไปบ้านข้างหน้าก่อนเลยป๊าป๊า
ขอให้เป็น2-2-1นะ เฮ้ย
211
211แล้วให้มันยิงกันก่อนแล้วเราเก็บมัน บ้านนี้ปลอดภัยปะเนี่ย
จะว่าดูทรง22ป๊าป๊า
เดี๋ยวรอวงใหม่ก่อน
ตั้งไอ้วอกันได้ไหม
อย่าพึ่งดิ มันโล่งๆไม่มีอะไรเลย
ป๊าดูฝั่งนู้นเดี๋ยวใจดูฝั่งนี้เอง
เนี่ยป๊าดูฝั่งหน้ากับฝั่งซ้ายอะ นี่ไงมันห้าวด้วยใจดูนี่มันกี่คน
ขับรถ
มันไม่กลัวด้วยนะมันเปรี้ยวด้วย
สอง เฮ้ยสองสองสอง
มันลงแล้วเหรอมันลงไปไหน
มันลงอยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์อะแอบเล็งได้ปะ
อ๋อเห็นแล้ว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 
ไม่ได้อะ
เฮ้ยมันยืนโล่งๆเลยซัดมันเลยมันได้เปรียบนะใจ
อย่าพึ่งป๊าป๊ามันขับรถอีก
มันขับรถตัวนึงไง
อย่าพึ่งถ้ามันขับรถเราเสียเปรียบ
วงเราสองตัวเลย ไม่ก็น่าจะยิงไอ้ตัวที่ไม่ขับรถ
พะ วงอยู่ใกล้เราไปบ้านชั้นสองไปบ้านชั้นสอง บ้านชั้นสองเลย ขึ้นเลยป้าขึ้นเลยมีกับระเบิดเบ้า
มี
ตั้ง
ไม่มี มี
ป้า ใจเย็น เจ้ามันเหมือนน่าจะรู้แล้วแหละว่าเราอยู่บ้านเนี่ย
แล้วใจอยู่ไหนเนี่ย
จะอยู่อีกห้อง
อ๋อเออป้ายิงห้อง
มันอยู่บ้านข้างๆเราเลยป้า
นี่เราได้เปรียบนะเนี่ยเตรียมวางระเบิดใส่มันเลย
ใช่ นิ่งๆก่อนจะว่ามันยังไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้
มันอยู่บ้านไหนบ้านหลังคา
ข้างหน้าเลยอะป้า
แดงเหรอ บ้านหลังคาแดงเอ้า
เฮ้ยป้ามันกำลังวิ่งมาวิ่งเลย ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ตัวไหนล้มตัวไกลหรือตัวใกล้
ตัวใกล้ตัวใกล้ ตายเรียบร้อย
เย
เย้
้
เป็นไงล่ะแผนในใจ
บอกแล้วว่าป๊าแค่แบกไม่ต้องทำอะไรเลยแค่บอกให้ใจวางแผนยังไงแค่นั้นเองเป็นไง
โหบวก99อ่ะป้า
ป๊าคือภาพที่แท้ทรูผมบวก67แต่ผมเป็นหัวหน้าคุณอ่ะ คุณต้องให้ความดีความชอบผมเพราะว่าผมเป็นเจ้านาย ถึงผมจะยิงได้น้อยแต่ผมเก่งอ่ะผมพูดแค่นี้แหละ
แต่ดีใจเป็นคนวางแผนทุกอย่างนะ
ไม่ใช่ป๊านี่แหละบอกให้ใจใจเย็น
อะไรป้าไม่ดูเลย
เออเหรอโอเค ตามไหมล่ะ กำลังได้ฟิลนะ มา
เฮ้ยป้า
ยาวๆหน่อยเผื่อแฟนคลับอยากดูยาวๆ
เอา BNB เข้ามาดิ
เอายังไงยกเลิกยังไง ยกเลิกเหรอ
ยกเลิกแล้ว กด 4คนดิ
ไหนอะ ชวนดิ เมื่อกี้เราจากตาแรกนะครับเขาได้ลองโหลสุดท้ายเราได้ที่หนึ่งนะครับทุกคนกิ๊ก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 
มีแค่3คนอะดิ
นี่เหรอไลน์ไทม์โอเวอร์ซี่เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
ทำไมมีเปลี่ยนชื่อแล้ว ก็เล่นสีได้ไม่เป็นไร
เสร็จเลย
อ๋อถ้าแบบบ้ากดจับคู่แมปอัตโนมัติออกมันคือเล่น3คนเลยฮะ
อือฮึ
พวกเรานะครับ จะขอ1 ใน 5พอ
It was a nightmare to be stuck on the island.
แต่เมื่อกี้ไง
นะ
ป้าบอกแล้วตาแรกเราแค่อ่อย27เลขดีของป้าตา2ได้ที่1เลยเห็นเปล่า
ใจบอกแล้วว่ามันไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้กัน
ป้าเป็นคนบอกให้ใจนิ่งๆไว้แล้วลงแหมพอตายลงคนหนึ่งรีบลงไปเลยนะ อยาก
เอาก็เอาจริงๆต้องลงเลยเพราะใจยิงอยู่ตัวหนึ่งมันก็เจ็บแล้วลองไปดู
แหม
replay ได้เลย
อยากเห็นนี่ถ้าเกิดลงไปแล้วล่วงนะก็ป้าเร็วๆป้าอย่างเงี้ย
ป้าก็เหมือนกันแหละเวลายิงล้มก็บอกก็ลงไปคนเดียวแล้วก็บอกว่าพอตัวเองล้มก็บอกว่ามันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้วมาเร็วๆสิทำไมไม่มากัน
ไม่ป้าบอกให้ใจ ลงไปไม่บอกเลยป้าไปเลยขวาลงไปแล้วแล้วยิงเขาเสร็จแล้วบอกค่อยลงมากลัวแบบไม่บ้านได้ง่ายไง
สู้อย่างมี
โอเคโดนไหนโยนให้ใจโดดก็ได้
ไม่เอา
เอาคุณกระโดดแล้วได้แชมป์เนี่ยคุณบอกคุณวางแผนนะคุณลองวางแผนสิ
แต่เพื่อนคนอื่นไม่ได้ยินนะดิ
ไม่เป็นไร
ไม่ลงตาม BNB หรอก <laughs>
ดูครับว่าเราจะได้ที่ไหน เพื่อนๆว่าเราจะได้ที่ไหนกันตอนนี้ผมว่าขอ1 ใน 5ผมก็ดีใจแล้วมี14ทีมไม่ใช่หรอ
14 15
1 ใน 5ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเฮ้ยเบอร์4ลงแล้วใครอ่ะ
บีมบี
ไปไปไป
But I'll get us out of here, Kelly.
แต่เราไม่เรื่องกับบีมบีนะ
อ้าวเหรอ
ตรงนั้นคนเยอะอยู่
ไม่เป็นไรมีเทพ มีเนเดอร์แบก
สักพักลงไปแป๊บเดียวตาย
นี่มีก็ใส่เล่นนอกวงป่ะ
ใช่ ขอดู skill ก่อนเขาเอา skill อะไรมา โห skill นอกวงล้วนๆใช่เอ้ย
จริงเหรอ
อันนี้บุกนี่ บุกบุกบุก
แต่ถ้าเล่นทีมมีคนหนึ่งที่มัน skill นอกมันก็ดีนะ
ใช่เพราะว่าเป็นคนคอยชุบอะไรได้
เว้ย
มีตัวปะล่ะ
ได้ปืนแล้ว
ไม่มี
อุ๊ยมีคนชื่อดีโดด้วย
เนี่ยได้ skill 2คืออะไรไม่รู้ใจ
ได้อีกแล้วเหรอ
เนี่ยไอ้ที่มันกลมๆอ่ะ
มันเป็นยังไงอะลักษณะ
เนี่ ยกลมๆเนี่ย
คือ skill หาตัว
อ่ะ ใช้แล้วรีบใช้ทำไมเนี่ย ก็ไปใจไม่บอกคืออะไรบ้างก็ลอง
ก็บอกว่ามันเป็น skill หาตัวไม่ได้ยินเหรอ พอจะบอกก็เองก็กดไปแล้ว
เฮ้ยลูกซองใหม่อ่ะเนี่ย
แต่ว่าไม่ดีนะมันยิงแค่นัดเดียว
เฮ้ยแต่นานอันสองเหมือนแรงว่ะ มันแบบตึ้งตุ่ม
ไม่จะเคยใช้แล้วไม่แรง
หรอโอเคเดี๋ยวเปลี่ยน ไม่ work
อยากใช้ลูกซองแล้วแต่ไม่มีกระสุนนะดิ นั่นไง นั่นไง
ชุบดีดีอะไร
โถคนดี
เฮ้ยมีตัวเหรอ่
งอนพี ทำไม เพื่อนยิงมั้ง
เฮ้ยที่ชุบอยู่ไหนเนี่ย
แค่นี้ยังหาไม่เจอ
BNB ซึ้งในน้ำใจของป้าเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย ป้าลองร้องมันแบบไอ้นี่ได้ปะแบบ ไฮโน้ตอะเยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
ไม่ต้องอย่างนี้เยี่ยมเลย
ให้กวาดป้าตรงไหนวะ
<laughs> ดูแบบมีระดับไง
ตรงไหน
ถูกตรง
ให้แฟนคลับพูดดีกว่าว่ามีระดับตรงไหน
เยี่ยมเลย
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 ไฮโน้ตของฟ้าเลย
อ้าวดีโด
เอ้ยแถวนี้มีตัวเหรอ มีโดโดนเหรอ
อยู่ไกลจากป้า
ฮะ
อยู่ไกลจากป้า โถคนดีงอนพี่ทำไม
ป้าต้องมาหาของไกลๆไม่ของหมด
เป็นดึงหน่อยเพื่อน ดึงหน่อย
ดึงหน่อยชุบหน่อย
ป้าชุบสองคนแล้วเนี่ย ป้าคิวคือเดอะแบกที่แท้ทรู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 ทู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 
เฮ้ย โดนได้ไงอะหลบอยู่หลังต้นไม้อะ
ใจล้มเหรอ
ใช่
นี่ถ้าป้าชุบใจคนก็คือเท่ากับป้าชุบสาม
ป้าแต่เมื่อกี้ดีใจหลบหลังต้นไม้แล้วมันยิงได้ไงอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
แต่ป้าไม่มีเหรียญว่ะเดี๋ยวป้าหากัน
ป้าเมื่อกี้ป้าดูได้เลยเมื่อกี้
มันอยู่ไกลปะ
อยู่ไกลใจหลบหลังต้นไม้เลย แล้วอยู่ดีๆมันก็ยิงได้เนี่ยป้าดู คือดีใจยิงมันเพื่อนมันใช่ไหมเห็นปะแล้วได้ใจหลบแล้วแต่มันก็ยังยิงได้อะ
อืม
อะไรอะ โหไม่ได้คิวเลยอุตส่าห์ยิงได้
โดนล้าเหรอหรือว่ามันชุบ
มันชุบ
เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย
เดี๋ยวป้ากับเพื่อนละ
ป้าต้องมาหากี่เหรียญถึงจะชุบน้องๆได้เนี่ยเฮ้ยป้าเข็นรถเข็นนี้ไปแล้วอะ เดี๋ยวอ่ะเห็นนะ
หืม
มันเข็นเนี่ย ชุบแบบนี้โหดไปเปล่าเนี่ย ใจเพื่อนชุบได้แล้วมั้งป้าได้อีก400เหรียญแล้วเมื่อกี้
ป้าเพื่อนเจอตัว
จริงเหรอไหวป่ะ
เหมือนเพื่อนจะตายอ่ะ
เพื่อนรอดป่ะ ไม่ป่ะ
เหมือนน่าจะไม่ไหวนะ
ผาจะได้ไปชุบใจ ไหวไหม
ดูทรงไม่น่าไหวอ่ะเฮ้ยมันศัตรูมันหนีไปแล้ว
โอเค เฮ้ยปลาวาร์ป เห็นไหมเมื่อกี้
เน็ตค้างปะ
ปลาแม่งวาร์ปเฉยๆเลย รอก่อนนะลูก แล้วปลาได้ตรงได้400แล้วซึ่งมันเขียนเพิ่มอีก400แล้วมันไม่ได้ตังค์อ่ะ
ไม่รู้
ที่มันเป็นแบบ400ตรงที่เป็นสายลุงอ่ะเฮ้ยเจอตัวแล้ว อุ้ยไอ้เพื่อนช่วยหน่อยที ช่วยก่อน เพื่อนเร็วมากเลย
เพื่อนหนีอย่างเดียวอ่ะ
เดี๋ยวป้าจัดการมันกี่ตัวเข้าใจ
ตัวเดียว
มันขึ้นไปข้างบนแล้วไม่ใช่เหรอ
มันดีแล้วมันดีแล้ว เฮ้ยสอง ป้า
เรียบร้อยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กำลังจะตั้งร้อยวอลเลยสองแล้ว
สาม
ลุ้นเพื่อนแล้วกัน เรียบร้อย เฮ้ยที่สี่
บวก 0
เลขสวยเลขสวยเลขสวย โอเคสำหรับวันนี้
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับพอจบมานี้ก็ถือว่าวันนี้เราทำ challenge สำเร็จนะครับ ก็คือได้ที่หนึ่งจากขวัญใจนะครับผม
แง่
โอ้เงี้ยทำไม
แค่ดีใจ โอเค แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามดูว่าเราจะลงอะไรกันช่วงนี้จะขวัญใจลงทีหน่อยเพราะว่าช่วงปีใหม่ไม่ได้ลงนะ ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีจ้า เดี๋ยว
บายบายครับ
ช่วงว่างๆไว้คิวจะพาใจมาไลฟ์สดเสาร์อาทิตย์ให้ทุกคนมาเล่นด้วยกันนะ ช่วงนี้งานยังเยอะอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันจุ๊บโจ๊บมัวบ๊ายบาย
นอน
ขอเต้นท่าเท่ก่อนดึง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 
เอานี่อย่าพึ่งมาเห็น
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะหนึ่งสองสามเต้นท่าเท่
อย่าพึ่ง เอาท่าไหนอะเอาไอ้ร้องเพลงใช่ไหม
ท่าป๋าท่านี้ท่านี้เท่สุดละบุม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 เฮ้ยบุมบุมอ่ะได้อ่ะหนึ่งสองสาม
เอาท่าร้องเพลงได้ไหม สามอย่าพึ่ง
อ้าวโอ้โห
สามสองหนึ่ง
เฮ้ยอยู่อ้าวไหนอ่ะ
สามสองหนึ่ง
เดี๋ยวพึ่งดิหนึ่งสองสาม โยเรื่องนี้สิ่งที่อ่ะ
แล้วอย่าพึ่งใจสามสองหนึ่ง
โยและนี่คือสิ่งที่เรียกว่าแข็งแรงเหมือนมึงเอาเหล็กงัดพูดเบาๆมันจะเป็นงัดเย่โอเคบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย